หากวันนี้นะคะใครกำลังมองหากระบะสายซิ่งที่ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้ทั้งในเรื่องของความสวยงาม ความประหยัดน้ำมันกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และที่สำคัญ ถ้าวันนี้ป้ายแดงทำให้คุณรอรถนาน ลองเปลี่ยนใจมาเป็นมือสองคันนี้กันดูไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่นี่ที่เดิมเป็นรถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้รถยนต์ที่โบจะนำมารีวิวค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ที่หายหน้าหายตาหรือว่าแปลกตาไปมากๆเลยสำหรับการรีวิวนะคะในช่วงนี้ค่ะ เพราะหลายคนเนี่ยคงจะเห็นนะคะในการรีวิวนะคะ รถกระบะนะคะเลโวเอยกระบะเข้าใหม่กระบะตู้ทึบค่ะ แล้วก็อัลติสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมดแล้ววันนี้ค่ะโบพารถเข้าใหม่นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่านะคะเป็นที่น่าจับตามองในช่วงนี้มากๆเพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลย หากวันนี้คุณกำลังมองหารถกระบะออโต้คันนี้เนี่ยจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของในครอบครัวก็ได้นะคะ น้องๆวัยรุ่นคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มทำงานอยากจะมีรถคันแรกในชีวิต แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจแบบนี้อยากจะเก็บเงินเอาไว้ในกระเป๋าไม่อยากใช้เงินออกรถ เพราะถ้าวันนี้คุณไปที่ป้ายแดงคุณจะต้องเสียเงินออกรถอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทขึ้นไป และที่สำคัญต้องบอกว่าคันนี้ออกรถได้ศูนย์บาทค่ะ และแน่นอนเลยค่ะจะเป็นยี่ห้อไหนไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะโบมากับเจ้าคันนี้เลยนะสำหรับนะคะ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็น Space Cab นะคะ ตัว S นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถนะคะปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยที่แปลกหน้าแตกต่างกันไปก็คือในเรื่องของการแต่งบริเวณบอดี้รอบคัน และที่สำคัญคันนี้เป็นสีขาวด้วย และเขาไม่ใช่กระบะแคปธรรมดานะคะ คันนี้เป็นแคปออโต้ค่ะกับเลขไมล์ สี่หมื่น เท่านั้น โอเค มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันก่อนค่ะ สีขาวแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวสว่างแบบนี้เลยเนาะสำหรับสัญลักษณ์ด้านหน้านี้ก็ถูกเปลี่ยนแปลงนะคะ มาเป็นกระจังหน้าแบบนี้แล้วนะ เป็นสีดำเป็น piano black เนาะ แล้วก็โลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดง เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับบริเวณไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟหน้าที่เป็นในส่วนของไฟที่เป็น multi-reflector มาให้นะคะ ก็เพียงพอต่อการใช้งานเนาะ ข้อดีของรถกระบะเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องแรกเลยก็คือในเรื่องของความสูง แต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัว Highlander นะ แต่ก็นะคะมีในเรื่องของความสูงที่ที่มากกว่ารถเขาเรียกว่ารถเก๋งทั่วไปแน่นอนว่าสะดวกสบายอย่างแน่นอน คราวนี้ค่ะมาดูในส่วนของบริเวณนะคะล้อค่ะล้อนี้นะคะก็เป็นในส่วนของตัวล้อนะที่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นสีทองไหม้แบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องบอกว่านะถ้าคุณไปป้ายแดงวันนี้อย่างที่บอกไปว่านอกจากจะต้องใช้เงินออกรถแล้วเนี่ยออกมาก็ยังจะต้องเสียในเรื่องของการเปลี่ยนมงเปลี่ยนแม็กวันนี้จัดให้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะก็มาในส่วนของดิสเบรกนะคะบริเวณด้านหน้าเขาก็เปลี่ยนมาให้แล้วเนาะสำหรับเจ้าของเก่านะคะก็ถือว่าให้มาได้อย่างครบครันนะคะ ขนาดล้อก็เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะมาดูบริเวณด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ Space Cab นะคะตามสไตล์ Isuzu คันนี้เนี่ยเป็นแคปออโต้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงซะดีกว่านะคะ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด เนาะด้านนี้เลยค่ะนะสำหรับบริเวณโครงสร้างทุกคนอ่ะให้ดูกันเลยเดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ สีขาวเนี่ยดูโคตรง่ายเลยนะคะ นี่เลย ทุกคนเห็นไหมคะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะคะบริเวณนะคะน็อตประตงประตูไม่เคยถูกถอดไม่เคยถูกแกะดึงให้ดูแบบนี้เลยนะคะสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่ดูง่ายมากเลยนะทุกคนนะคะเพราะว่าถ้ามันทำสีมาหรืออะไรมาเนี่ยนะคะยิ่งขาว เอ สี่ แบบนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาทำสีมาเนี่ยมันจะเห็นข้อแตกต่างอย่างแน่นอนนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตเก็บกับในส่วนของยางก่อนนะคะเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องเก็บให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีผลต่อในเรื่องของเสียงเอ่ยกลิ่นเอ่ยที่จะเข้าไปในรถได้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปรุ่นนี้เป็นในส่วนของ Space Cab นะคะเป็น cab แบบนี้นะคะได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในคันนี้ต้องบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะคะ อ่าเป็น cab แบบนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะบริเวณกระบะด้านหลังกันต่อดีกว่านะคะสำหรับนะเจ้าคันนี้นะคะ ถัดมาเลยนะคะสำหรับบริเวณด้านหลังนะคะก็เป็นขาวๆ clean ๆแบบนี้ค่ะแม็ก liner ยังไม่ได้มีมาให้นะเพราะว่าแน่นอนแหละแล้ววัยรุ่นส่วนใหญ่ที่ออกรถมาเนี่ยก็จะไม่อยากได้แม็ก liner กันนะคะอยากจะได้รถแบบแบบ clean clean แบบนี้ก็ต้องบอกว่าคันนี้ clean จริงๆนะอ่ามาดูสำหรับบริเวณด้านหลังเลยค่ะสัญลักษณ์ ดี ดี ไอ นะคะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะนะคะเป็น ดี ดี ไอ Blue Power นั่นเองค่ะและก็เป็นนวัตกรรมของ Isuzu เนาะที่ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณจะได้ทั้งในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ได้ในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมันนะคะก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในกระบะบ้านเราเลยนะกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะสำหรับบริเวณด้านหลังนะขาว clean แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นคันนี้ก็ดูโคตรง่ายเลยนะว่ารถมันชนมาหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเปิดกระบะให้ดูเลยอ่ะ อ่ะดูได้เลยนะคะพอเวลารถที่มันเป็นสีขาวและยิ่งไม่มีแม็ก liner แบบนี้เนี่ยก็ดูได้ง่ายมากๆเลยนะคะว่ารถคันนี้ชนหนักมาหรือเปล่าสำหรับใครที่รู้สึกว่ากังวลบางทีอยากได้แม็ก liner เนาะเพราะว่าต้องใช้ไปขนของไปขนอะไรอย่างงี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตรงนั้นไม่ว่ากันนะคะสำหรับคันนี้นะคะท่อเทอร์เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เพิ่มอัตราเร่งของรถได้อย่างดีมากๆเลยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยบางคนก็แบบอยากได้ในส่วนของต้นอัตราเร่งเนี่ยให้มันรู้สึกแบบหวือหวานิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะก็จัดการในเรื่องของท่อมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเสียงเพราะมากๆเลยคันนี้นะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณนะคะภายในห้องผู้โดยสารของเจ้าตัวนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคะ Space Cab นะคะคันนี้เป็นตัว S นะคะเป็นรถนะคะปี ยี่สิบจดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะทุกคนด้านในเป็นตามสไตล์ Isuzu เลยนะคะก็มีการลื่นไถลมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะอันนี้เป็นข้อดีหรือว่าเป็นข้อจุดแข็งเลยก็ว่าได้สำหรับ D-Max ในบ้านเรานะคะคันนี้นะคะพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะคะมาในเลขไมล์แอบขอไปดูก่อนเลขไมล์เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรเองค่ะทุกคนค่ะนะคะถือว่าเป็นเลขไมล์ที่เหมาะสมกับรถนะคะสำหรับใช้งานในบ้านเรานั่นเองนะสำหรับเจ้า D-Max คันนี้ค่ะถัดมากันที่บริเวณคอนโซลตรงกลางโบชอบในเรื่องของคอนโซลตรงนี้นะคืออันนี้เป็นตัว S ใช่ไหมเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ทุกคนแต่มันให้ในส่วนของดีไซน์แล้วก็ภาพลักษณ์มาแบบทันสมัยแต่อันนี้เราเปลี่ยนให้นะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติออกห้างเนี่ยไม่มีอ่ะเดี๋ยวดูนอกจากมีจอที่เป็น Android แล้วนะนี่ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกล้องอาจจะคว่ำหน้านิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปจัดการเซตนะคะอันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยนะน้องๆหนูๆหนุ่มๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยากได้รถคันแรกไม่อยากใช้เงินออกรถนะไปป้ายแดงนอกจากคุณจะรอรถนานแล้วคุณยังต้องใช้เงินออกรถอีกนะคะวงเงินกู้ก็สูงเหลือเกินภาระเยอะรายได้ไม่พออะไรต่างๆใช้เงินออกรถรอรถต่างๆอันนี้ไม่ต้องรอต้องบอกเลยว่ามีของเลยแล้วที่สำคัญใหม่สี่หมื่นแท้แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยเป็นเกียร์ออโต้ค่ะก็ขับสนุกนะคะแล้วเขาก็มีในส่วนของตัวที่ช่วยในเรื่องของทางลาดชันมาให้ด้วยจริงๆโบถือว่าก็ให้มาครบนะสำหรับกระบะหนึ่งคันที่ที่แบบ มีทั้งในเรื่องของการลื่นไถลแล้วก็ช่วยลงทางลาดชันอะไรต่างๆเนี่ยมันมีให้ครบแล้วนะคะและที่สำคัญเราก็จัดให้ด้วยสำหรับจอ Android และกล้องหลังต่อบลูทูธได้ดู YouTube ต่อ Wi-Fi ทำได้ทุกอย่างนะคะ จี พี เอส ดูในได้ทุกอย่างเลยสำหรับเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้านะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้าที่ให้ความหนาของเบาะมาพอสมควรเหมือนกันนะแล้วก็เวลานั่งลงไปเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบสบายอ่ะเอออันนี้จริงๆต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์เฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงก็ขับได้นะคะแล้วก็บริเวณแคบด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้แคบเลยนะคะเป็นในส่วนของเบาะหนังด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูจุดสำคัญนะคะของรถคันนี้กันดีกว่าก็คือในเรื่องของบริเวณห้องเครื่องเนาะว่ารถคันนี้มีชนหนักมาหรือเปล่าและห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โบพาทุกคนมาอยู่กันที่บริเวณนะคะจุดสำคัญในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะอย่างที่กล่าวไปในทุกคลิปเลยแหละนะคะว่าถ้าวันนี้เราจะอยากได้รถหนึ่งคันที่มันเหมือนป้ายแดงทุกอย่างสภาพเดิมเหมือนป้ายแดงทุกอย่างแต่ต้องบอกว่ามือสองมีของเลยราคาถูกกว่าป้ายแดงและที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะกับรถสภาพป้ายแดงพร้อมกับแม็กชุดแต่งนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบเดินท่อไอเสียมาให้เรียบร้อยแล้วแต่จุดสำคัญมานี่เลยซูมมาเลยทุกคนค่ะดูน็อตฝากระโปรงกันก่อนนะคะน็อตฝากระโปรงตัวนี้ค่ะนะคะสีขาวเนียนจั๊วๆแบบนี้ค่ะนะไม่มีการถอดไม่มีการแกะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยดำไม่มีรอยด่างคันหน้าขาวจั๊วมากๆเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะทุกคนดูเลยค่ะสีขาวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูง่ายมากๆเลยดูน็อตตรงนี้ดูน็อตตรงนี้แผ่นเพจอยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็บริเวณด้านขวามือก็อยู่ตรงนู้นนะคะน็อตอีกข้างหนึ่งก็ไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกถอดเหมือนกันนี่เป็นตัวที่การันตีได้เลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยแทบจะเหมือนป้ายแดงแต่ที่มีดีกว่าป้ายแดงป้ายแดงสู้ไม่ได้แน่นอนหนึ่งวันนี้เรามีของให้คุณเลยสองวันนี้เรามีแม็กแล้วก็ยางให้คุณเรียบร้อยแล้วสามวันนี้เราดูแลในเรื่องของท่อไอเสียเจ้าของเก่าทำมาให้เรียบร้อยแล้วการออกตัวรับรองว่าขับสนุกอย่างแน่นอนและสี่ค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถวันนี้ออกรถศูนย์บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะหากวันนี้ป้ายแดงรอนานหากวันนี้ป้ายแดงมีข้อจำกัดข้อยกเว้นให้คุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้องรอรถนะสองค่ะคุณต้องใช้เงินออกรถนะถ้าไปซับดาวปุ๊บซับดาวปั๊บดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บนะแต่คันนี้ค่ะดอกเบี้ยพิเศษออกรถศูนย์บาทเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นค่ะในวันนี้ค่ะเอาละค่ะหลายคนคงจะอยากทราบในเรื่องของราคาเจ้าคันนี้กันแล้วค่ะสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Space Cab ค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ภาษียังไม่หมดนะคะหมดปีหน้าด้วยคันนี้ค่ะวันนี้ค่ะทุบราคาเลยนะคะเพียงแค่ ห้ แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะนะกับกระบะแคปออโต้ที่ต้องบอกว่าใครที่นะคะทำอาชีพนะคะขายของตลาดนัดนะคะวัยรุ่นสร้างตัว Grab LINE MAN ไรเดอร์รับเหมาก่อสร้างนะเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงานขายของออนไลน์คันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์แม้กระทั่งในส่วนของผู้ชายเท่านั้นนะสำหรับผู้หญิงคนไหนนะอย่างเช่นโบเนี่ยก็ขับง่ายมากๆเลยนะสำหรับแคปออโต้ค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ขายของออนไลน์ขายของใน Shopee ขายของ Lazada อยากจะได้รถกระบะหนึ่งคันเอาไว้ขนของเพื่อไปส่งของไปรษณีย์เอาไว้สต็อกของต่างๆคันนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แต่ก็ดูแลในเรื่องของระบบท่อไอเสียทำให้อัตราเร่งต้นเนี่ยนะคะมันขับสนุกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหายห่วงได้เลยค่ะและที่สำคัญค่ะเรามีการรับประกันให้ค่ะว่ารถของเรานะคะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณจะยิ่งอุ่นใจสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะเพราะจองและรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ฟรีไปเลยค่ะสำหรับการบริการประกันเครื่องเกียร์ค่ะเครื่องยนต์นะคะเกียร์นะคะแล้วก็ระบบเบรกสองร้อยรายการนะคะ นาน สอง ปีเต็มกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้บอลและเจ้า D-Max คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ต้องบอกว่า rare item ที่หายากแบบนี้นะคะนานๆทีจะมีเข้ามานะช้าหมดอดไม่รู้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ